ท่านพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้แทนจาก กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน ของจังหวัดศรีสะเกษ บุรีรัมย์อุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์ ท่านวิทยากรและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับรวมทั้งพี่น้องที่ได้ขณะนี้รับฟัง การถ่ายทอดสด จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของจังหวัดสุรินทร์อยู่นะครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดการสัมมนาเรื่อง การปรับตัวด้านการค้าการลงทุนกับกัมพูชา เมื่อเข้าสู่ การรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในครั้งนี้ โครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเราอาศัยการค้าระหว่างประเทศขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสำคัญ โดยมีมูลค่าการค้า ระหว่างประเทศสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การเปิดเสรีทางการค้าจึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดเสรีทางการค้ากับกลุ่มอาเซียน ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่ง มีสัดส่วนการค้าถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าการค้าระหว่าง ประเทศที่เราทำกับสหรัฐอเมริกาก็ดี ญี่ปุ่นก็ดี สหภาพยุโรปก็ดี ไทยและสมาชิกอาเซียนได้ลงนามในแผนการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียนรวมทั้งไทยจะต้องดำเนินการตามที่ตกลงกันไว้ ประเทศสมาชิกอาเซียนจะต้องทยอยเปิดเสรีการค้า การด้านด้านสินค้าด้านบริการและการลงทุนในประเทศของตนตามเวลาที่กำหนดไว้ เพื่อให้อาเซียนรวมตัวกันเป็นตลาดเดียว ฐานการผลิตเดียว มีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการแรงงานฝีมือ และเงินลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนได้อย่างเสรียิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอีกสองปีข้างหน้านี้จึงนับว่ามีความสำคัญ โดยเฉพาะจังหวัดที่มีการค้าชายแดน ซึ่งหากดูจากสถิติการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็จะพบว่ามีมูลค่ารวมถึงปีละประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยจังหวัดสุรินทร์ผ่านด่านพรมแดนถาวรช่องจอมที่อำเภอกาบเชิง มีมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท จังหวัดศรีสะเกษผ่านช่องสงำที่อำเภอภูสิงห์มีมูลค่าประมาณ หกร้อย ล้านบาท และจังหวัดอุบลราชธานีผ่านจุดผ่อนปรนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน ส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านจุดผ่านแดนชั่วคราวช่องสารตะกู ซึ่งกำลังมีความพยายามที่จะเปิดเป็น ช่องผ่านแดนถาวรต่อไป การสัมมนาในวันนี้ มีผู้เข้าฟังเป็นภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชนของจังหวัดชายแดนสี่จังหวัดคือจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเนื้อหาในการสัมมนาจะเน้นในเรื่องโอกาสทางด้านการค้าการลงทุนในกัมพูชา และการปรับตัวของผู้ประกอบการในการเข้าสู่ เอ อี ซี มีวัตถุประสงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดจนรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากนักธุรกิจ นักวิชาการ ประชาชนทั่วไปเพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากการเปิดเสรีทางการค้า และเพื่อสร้างความตระหนักให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับทราบ เข้าใจ และเข้าถึงข้อมูลอย่างทั่วถึง สามารถใช้สิทธิประโยชน์จากความตกลงต่างๆได้อย่างเต็มที่ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้งสี่จังหวัดชายแดน จะได้รับข้อมูลข้อคิดเห็นตลอดจนข้อเสนอแนะต่างๆที่เป็นประโยชน์ จากทุกภาคส่วนใช้ประกอบการพิจารณาในการส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว กับประเทศในกลุ่มอาเซียนต่อไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การ สัมมนาในภาคเช้าวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้ทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการ เป็นการดำเนินการต่อเนื่องกันมาตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งปีที่แล้วจังหวัดสุรินทร์เราก็เป็นเจ้าภาพในการที่เจรจาร่วมกับ สี่จังหวัดของกัมพูชาเช่นนี้นะครับ และก็ได้ข้อสรุปจากทางฝ่ายกัมพูชาว่า ทางกัมพูชาอยากจะให้ ตอนนั้นเราสุรินทร์จังหวัดเดียวคุยกับเขาสี่จังหวัด เขาก็ได้ยื่นข้อเสนอว่า อยากจะให้ พี่น้องสี่จังหวัดของไทยได้พูดคุยกับ เพื่อนสี่จังหวัดของกัมพูชาในคราวเดียวกัน จึงเป็นที่มาของการดำเนินการ ในครั้งนี้ซึ่งใช้เวลาสองวันด้วยกันวันนี้เป็นวันแรกนะครับซึ่งในภาคเช้านี้จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเราสี่จังหวัด ตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และก็บุรีรัมย์ นะครับโดยเชิญทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและผู้ที่สนใจผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องที่สามารถรับฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งก็เชื่อว่าคงจะครอบคลุมเกินพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยซ้ำไป นะครับ ซึ่งการ จัดในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับในปัจจุบัน การตื่นตัวในเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมีค่อนข้างสูงมาก นะครับมีค่อนข้างสูงมาก เพราะทุกคนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ารวมแล้วจะเป็นยังไง เหตุที่ไม่ทราบเพราะว่าไม่เคยรวมกันมาก่อน ไม่มีประสบการณ์ ถ้าเคยรวมกันมาก่อนก็คงจะทราบว่ารวมแล้วเป็นยังไงแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของทั้งสิบประเทศ ไม่ใช่ครั้งแรกของประเทศไทยเท่านั้น นะครับการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนนั้นมีอยู่สามเรื่องที่เขาเรียกว่าสามเสาหลักที่สำคัญ แต่เรามักจะเน้นกันในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัว นะครับและกระทรวงพาณิชย์ก็รับผิดชอบในเรื่องเศรษฐกิจ ก็จะ ให้พยายามให้ครอบคลุมเนื้อหาสาระในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งด้านการค้าการลงทุน รวมตลอดไปถึงการท่องเที่ยวด้วยที่จะเกี่ยวเนื่องมาทางด้านเศรษฐกิจ นะครับซึ่งในในในภาคส่วนของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับท่านคณะวิทยากรโดยเฉพาะยิ่งท่านที่เดินทางมาจากกระทรวงพาณิชย์นะครับทั้งกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศซึ่ง ทั้งสองกรมนี้มีวิทยากรที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ อย่างดีเยี่ยมนะครับ ผมกล้ารับรองเพราะว่าผมเคยฟังมาแล้วนะครับเป็นวิทยากรที่มีความรู้มีองค์ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงมีประสบการณ์และสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับพวกเรา จึงขอความ ร่วมมือจากพวกเราได้ร่วมรับฟัง แล้วก็ในช่วงท้ายก็ขอให้ได้กรุณาอะไรที่ยังข้องใจอะไรที่ยัง ไม่ไม่ไม่เข้าใจอะไรที่ยังสงสัยก็ขอความกรุณาได้แลกเปลี่ยนท่านวิทยากรก็ยินดีที่จะได้แลกเปลี่ยนและก็ได้พูดคุยกันได้ตอบคำถามกันในช่วงท้ายของการสัมมนาในวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัด อุบลราชธานีศรีสะเกษและบุรีรัมย์ นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนาเรื่องการปรับตัวด้านการค้าการลงทุนกับกัมพูชา เมื่อเข้าสู่ เอ อี ซี และขอให้การสัมมนาครั้งนี้ได้รับผลสำเร็จสามารถอำนวยประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกๆท่านสมตามเจตนารมณ์และเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ทุกประการ ขอให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านประสบความสำเร็จในด้านการดำเนินการ ธุรกิจและภารกิจอื่นๆตลอดไปขอขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านพิภพ ดำทองสุขท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้